สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดอาการที่ใครที่เป็นสิวช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้มะนาวนะคะใครมีมะนาวแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ นะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะให้เรานำมะนาวไปผ่าซีก ครึ่งครึ่งลูกแบบนี้เลยนะคะคนให้เราผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ใส่ขมิ้นลงไปใน มะนาวแบบนี้เลยนะคะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำอ่าน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ให้เราบีบน้ำผึ้งลงไปในมะนาวตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรานำมาขัดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเหนียวนะคะเขาไม่เหนียวนะคะเพราะว่าเขาจะมีน้ำมะนาวออกมานะคะ ให้เราขัดขัดวนๆแบบนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ นี่เลยนะคะให้เราขัดขัดวนๆแบบนี้ สามถึงห้า นาทีนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้พี่ต้นลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ